เมื่อบดรมานี่ทางการรัสเซียได้เปิดเผยว่าขณะนี้กองทัพรัสเซียพร้อมแล้วที่จะมีการซ้อมฮบท่วมกับกองทัพของบรรดาประเทศพันธมิตรซึ่งในนี้รวมไปถึงจีนและอินเดียก็จะเข้าห่วมการซ้อมฮบดงกาวโดยการซ้อมฮบครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนับแต่วันที่หนึ่งจนไปฮอดวันที่เจ็ดกันยาภายใต้รหัสวอร์สต็อกซึ่งจะมีทหารเข้าห่วมหลายกว่า50 0 0ิบพันคนวยอาวุธเคลื่อนที่หลายกว่า5,000หน่วยเหือหบหกสิบกหลัง เครื่องบิน140ลำรวมทั้งเครื่องบินทิมะเบิดวิสัยไกลเครื่องบินลำเลียงทหารและทหารจองการซ้อมฮบครั้งนี้มีหลายประเทศให้การตอบฮับเข้าหัวได้แก่บรรดาประเทศสมาชิกอดีตสภาพโซเวียตจีนอินเดียมงกลเลียนิคาละกลัวซีเรียรวมไปถึงประเทศสอบพอปลาวของเราก็เข้าห่วมการสมฮบครั้งนี้เช่นกันโดยทางรัสเซียจำมาการซอมฮบครั้งนี้ คือแผนการฝึกหบอบย่างต่อเนื่องถึงแกเมน่าวาลเซียจะอยู่ในช่วงที่มีการปฏิบัติการทางการทห,หารต่อ,อยูเครนโดยกองทัพเรือของรัสเซียและจีนจะห่วงการฝึกหบในทะเลญี่ปุ่นเพื่อปกป้องการสื่อสารทางทะเลกิจกรรมทางเศรษฐกิจทางทะเลและส่วยสนับสนุนการสู้หบในภาคพื้นดินการซ้อมหบครั้งลาสุดนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในการป้องกันประเทศที่เพิ่มขึ้น ของทางรัสเซียและจีนที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่ทีทางรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการทางการทหารกับยูเครนในวันที่2ซกุมซีกุมภาที่ผ่านมาทางรัสเซียเองก็ได้สนับสนุนจีนย่างเข้มแข็งในความเค่งตึงระหว่างจีนกับสหรัฐนับตั้งแต่นางเนซี่พลโลซีประธานสภาสหรัฐได้เดินทางเยี่ยมยามไต้หวันขณะนี้ทางสหรัฐได้มีข้อตกลงจะขายอาวุธให้กับทางไต้หวัน มูลค่าหลายกว่า1,100ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งได้แก่ขีปนาวุธตอตันเหรืรลบรุ่น AGM 8ปหาปูนจำนวน60ลูกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM จำนวน100ลูกซึ่งจะนำไปติดตั้งในเครื่องบินลบ F 1 6ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเสริมทัพให้แก่กองทัพไต้หวันในการต้านภัยคุกคามจากภายนอกโดยเฉพาะเม่นจีนที่กำลังมีความเพ่งตึงอยู่ในตอนนี้ นอกจากนี้ยังรวมถึงการสนับสนุนโครงการด้านเลดรากวดก่าของไต้หวันมูลค่า655ล้านดอลลาร์สหรัฐเรื่องนี้กระทบกับทางการจีนโดยตรงซึ่งจีนก็ได้แถลงการส่งสัญญาณอบโตออกมาอย่างชัดเจนในประเด็นเรื่องการขายอาวุธให้กับทางไต้หวันของสหรัฐว่ามันได้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนแผ่นดินใหญ่อย่างแน่นอนรวมไปถึงยังส่งผลกระทบต่อแนวทางการสร้างสติภาพในภาคพื้นซองแคบไต้หวัน โดยทางสหรัฐอ้างว่าการเสนอขายอาวุธให้กับไต้หวันฮอปไม่นี่เนื่องจากจีนยังคงเพิ่มแห่งกดดันต่อทางไต้หวันทั้งทางน้ำและทางอากาศสหรัฐจึงต้องจัดหาสิ่งที่ไต้หวันจำเป็นต้องมีเพื่อรักษาศักยภาพในการปกป้องตนเองของไต้หวันทางด้านกระทรวงป้องกันประเทศไต้หวันเองก็ออกมาก้าวคำคอบใจต่อทางสหรัฐและยังบอกอีกว่าการขายอาวุธให้แก่ไต้หวัน จะช่วยให้ไต้หวันสามารถประเสริฐแห่งกดดันจากจีนได้หลายขึ้นโดยจีนก็ได้ออกมาแสดงกิริยาตอบโต้ทันทีซึ่งทางด้านเอกอัคราชทูตจีนประจำวอชิงตันดีซีได้ออกมา,ถาแถลงเกี่ยวกับเรื่องนีวาเป็นการคุกคามความสัมพันธ์จีนและสหรัฐรวมไปถึงสันติภาพและสเสถียรภาพในซ่องแคบไต้หวันย่างหุนแหง่งและจีนจะดำเนินมาตรการตอบโต้ที่ชอบธรรมและจำเป็น เมื่อพิจารณาถึงพัฒนาการของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนได้เน้นย้ำถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อรัฐบาลไต้หวันและยังมีรายการอื่นๆที่รอถ่าการอนุมัติในอีกบุรุษในข้างหน้านี้ซึ่งเข้าวเรื่องการเจรจาตกลงการซื้อขายอาวุธฮอบไหร่ระหว่างไต้หวันและสหรัฐที่เกิดขึ้นบนความเข้่งตึงในบริเวณโอกแคบไต้หวัน ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกวัวเตมาลาประกาศว่าจะสนับสนุนไต้หวันตลอดไปหลังจากที่เข้าพบประธานาธิบดีไซอิงเวิ์นที่นครไทเปและยังกล่าวอีกว่ากัวเตมาลาและไต้หวันคิดเหมือนกันและยังรวมไปถึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผ่านทางพันธมิตรประชาธิป,ปไตยทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนเมื่อเห็นแถลงการของกวัวเตมาลากโบลาซาออกมาตบโต้ทันที นอกจากนี้ผู้ประสานงานด้านการซื้อสารสภาความมั่นคงสหรัฐก้าวว่าเงือรัฐเวนของสหรัฐจะขอแวะเติมน้ำมันตามปกติที่ท่าเหือนในเกาะโซโลโมอนในมุกออมหาสมุทรแปซิฟิกแต่รัฐบาลโซโลโมอนบอตอบรับคำขอดังกล่าวจึงเปลี่ยนเส้นทางไปที่ปาปวนิกีนีแทนเหตุการณ์นี้ทางสาหรัฐบอกวา่ารู้สึกผิดหวังต่อการตัดสินใจของรัฐบาลเกาะโซโลโมอนและยังเฮงห้องให้ออกมาอธิบายเหตุผล ที่ปฏิเสธคำห้องขอของกองทัพเหือสหรัฐและสหรัฐยังกังวลถึงการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ซึ่งเดือนมษายนที่ผ่านมาทางรัฐบาลเกาะโซโลโมอนและรัฐบาลจีนได้ลงนามข้อตกลงทางด้านความมั่นคงร่วมกันและรัฐบาลเกาะโซโลโมอนยังได้ห้องขอกําลังตํารวจจากจีนเพื่อเป็นประจําการในเกาะโซโลโมอนโดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อรักษาความสง,งบภายในสุบซนจีน ซึ่งสร้างขมพระพอใจให้แกออสเตรเลียและสารัฐเป็นอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ดังกล่าวสถานทูตสารัฐในออสเตรเลียได้ออกมาแถลงในเวลาต่อมาว่าโซโลโมอนได้แจ้งกับทางสารัฐว่าได้มีมาตรการห้ามเหือของกองทัพเหือสารัฐทั้งหมดเข้าจอดที่ท่าเหื่อในเกาะโซโลโมอนโดยเป็นมาตรการซ่วข่าวจนก็จะมีมาตรการเปลี่ยนแปลงซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่ามูกก่เกาะซโลโมอนหันตัวห่างออกจากสารัฐอย่างชัดเจน และเข้าหาจีนแทนซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกบ้านเก่าหนึ่งที่สำคัญของจีนในการขยายอิทธิพลไปในมุกเกาะแปซิฟิกได้สำเร็จถ้าท่านผู้ชมมาลิปของเหาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ่องของเฮาในการสร้างคลิปไม่ๆมออกมาบท่านผู้ชมได้ทับสมกันต่อไปหรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เหานำเสนอที่รอบเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลย,เลยสำหรับมืนอนี้สบายดี